ลองสวดพระคาถานี้ดู เพื่อเปิดดวงเปิดโชค มีงานมีเงินไม่ขาดมือ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังเปิดโชคลาภ ธัมมังเปิดโชคลาภ สังฆังเปิดโชคลาภ มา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  โชคลาภเงินตรา บารมีทรัพย์สินเงินทอง เปิดดวงเปิดโชค สาธุ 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 พุทธังเปิดโชคลาภ ธัมมังเปิดโชคลาภ สังฆังเปิดโชคลาภ มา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  โชคลาภเงินตรา บารมีทรัพย์สินเงินทอง เปิดดวง เปิดโชค สาธุ